ดูดวงประจำวันที่ 2 กันยายน 2563 ของคนทั้ง 7 วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ 1. ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ ในวันนี้อาจจะต้องระวัง เรื่องของอารมณ์เป็นสำคัญค่ะเพราะตัวของคุณมีเกณฑ์ที่ต้องเจอเหตุการณ์วิวาท หรือเกิดความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยต่อกันได้ ดังนั้นพยายามใช้สติและใช้ปัญหาในการแก้ปัญหาเพื่อที่จะไม่ต้องเจอกับความวุ่นวายในภายหลังค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นดวงทางการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้ถ้าคุณมีประชุม หรือแข่งขันอะไรก็ตาม อาจจะต้องดูในเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงที่อยู่ในการทำงานเอาไว้ เพราะมีโอกาสโดนเอาเปรียบ หรือเกิดการผิดสัญญา จนทำให้การทำงานของคุณนั้นเสียหายได้ หรือบางคนก็อาจจะต้องเจอกับลูกค้าที่นำพาปัญหามาให้คุณช่วยแก้ไข ถ้าเกิดปัญหาตรงจุดนี้แล้ว ถ้าคุณนิ่งได้ ควรนิ่งค่ะเพราะถ้าไปต่อความยาว สาวความยืดโอกาสที่จะส่งผลเสียต่อหน้าที่การงานของคุณจะมีค่อนข้างมาก มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินวันนี้ของคุณ แม้ว่าจะเริ่มมีสัญญาณทางการเงินที่ดีขึ้นมาบ้างแล้วก็ตาม แต่ตัวของคุณก็ต้องระวัง และมีความรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ดีค่ะ เพราะส่วนมากมักจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินมาก็ต้องใช้จ่ายไป หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ขาดความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว อันเนื่องจากการบอกเลิกจ้างแบบกระทันหัน ส่งผลทำให้การเงินที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดค่ะ และเรื่องของความรัก วันนี้ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ ในกรณีคนโสดนั้นโดยมากไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ เพราะมักจะวุ่นวายอยู่กับการทำงาน หรือภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบกันมากกว่าค่ะ ส่วนคนมีคู่วันนี้ดวงความรักของคุณต้องระวังเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของเงิน หรือการแบ่งปันผลประโยชน์ต่างๆที่ไม่ลงตัว ดังนั้นจึงควรจัดสรรสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ให้ดี และควรจะใจเย็นเพื่อหาทางออกของปัญหาเหล่านี้เอาไว้ก็จะเป็นการดีกว่าค่ะ 2. ดวงของคนที่เกิดวันอังคารสำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอังคารนั้นวันนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้โอกาสหรือมีเรื่องให้ต้องแสดงความรู้ความสามารถออกไป พยายามอย่าอายเพราะอาจจะมีโอกาสที่ดีหรือเรื่องที่สมหวังรอคอยคุณอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันอังคาร ในวันนี้จะว่าไปก็มีทั้งด้านดีและด้านเสียค่ะ เพราะในส่วนของด้านดีนั้นการงานของคุณจะค่อนข้างโดดเด่น เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนและถ้าคุณแสดงผลงานได้เป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ โอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจแก่คนอื่นจะมีค่อนข้างมากค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งนั้นโดยมากงานที่คุณได้ทำก็มักจะทั้งมีความยุ่งยากและมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะ แถมบางงานคุณก็อาจจะไม่ได้รับความร่วมมือกับคนรอบข้างเท่าที่ควร แต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จก็ขอให้อดทนและตั้งใจกันเอาไว้ให้มากๆนะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันอังคาร วันนี้แม้จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายกับค่าใช้จ่ายประจำตัวอยู่บ้าง แต่ว่าก็มีช่องทางในเรื่องของการรับทรัพย์เข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะจากการรับจ็อบเสริม หรืองานที่ต้องอาศัยทักษะเฉพาะตัวจะค่อนข้างโดดเด่นและสร้างรายได้ให้กับคุณได้มาก และถ้าคุณเป็นคนขยันด้วยแล้วแล้วก็โอกาสทางการเงินที่ดีก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะ และเรื่องของความรักสำหรับดวงความรักของคนโสดวันนี้ ตัวคุณอาจจะได้พบเจอคนถูกใจที่มาจากการเดินทางในระยะสั้นๆหรือระแวกที่ที่คุณใช้ชีวิตอยู่ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างลึกซึ้งมากนัก ส่วนคนมีคู่ดวงความรักของคุณในวันนี้ยังอยู่ในระดับที่มั่นคงต่อกันได้อยู่ค่ะ ยิ่งถ้าต่างฝ่ายต่างเคารพกันเกรงใจและให้เกียรติซึ่งกันและกันเอาไว้ โอกาสที่ความรักจะมีปัญหานั้น จะมีค่อนข้างน้อยมากค่ะ 3. ดวงของคนที่เกิดวันพุธสำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพุธนั้น ในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้ค่อนข้างจะมีเรื่องที่มักจะเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับตัวคุณ หรืออะไรที่คุณคิดว่าจะพลาดหวังไปอาจจะได้โอกาสกลับมาแก้ตัวอีกครั้ง ส่วนคนวันพุธกลางคืนวันนี้ดวงชีวิตของคุณถ้าหากได้เดินทางไกลหรือว่าติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษา โอกาสที่จะได้รับความสมหวังหรือสิ่งที่ตั้งใจไว้จะประสบความสำเร็จจะค่อนข้างมีสูงค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในวันนี้มักจะมีงานที่เข้ามาแบบฟลุกๆหรือไม่ก็อาจจะได้รับมอบหมายเรื่องการงานใหม่ๆ ให้ตัวคุณนั้นได้รับผิดชอบแต่ถ้าใครที่กำลังหางานหรือหวังในเรื่องหน้าที่การงาน ส่วนใหญ่ก็อาจจะได้งานที่ไม่ตรงกับความต้องการของคุณมากนัก แต่ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะไรก็ควรจะรับโอกาสเหล่านี้ไปก่อน อย่างน้อยงานเหล่านี้ก็จะทำให้คุณพอจะมีความมั่นคงในชีวิตเอาไว้บ้างค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้โดยมากไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นปัญหามากเท่าไหร่ค่ะ ถ้าตราบใด ที่คุณสามารถรับผิดชอบกับหน้าที่ทางการงานของตัวเองเอาไว้ให้ดีมากเพียงพอ ส่วนมากการงานในวันนี้ของคุณก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงค่ะนอกจากนี้ถ้าชาววันพุธกลางคืนคนไหน เคยทำผลงานต่างๆเอาไว้วันนี้สิ่งที่คุณเคยทำก็มักจะส่งผลต่อความสำเร็จให้กับตัวของคุณค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะสำหรับดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ส่วนใหญ่มักจะมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเข้ามาได้บ้างหรืออีกในกรณีหนึ่งถ้าใครที่เคยทำงานต่างๆก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับเงินเหล่านี้ตอบแทนค่ะส่วนใครคนไหนที่กำลังลงทุน ก็อาจจะเจอคนที่มีอายุและประสบการณ์มากกว่ามาช่วยแนะนำทำให้ตัวของคุณนั้นพอจะได้กำไร หรือเม็ดเงินเหล่านี้ติดไม้ติดมือมาบ้างค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้ดวงทางการเงินของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง แถมบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้รับเงินหรือทรัพย์สินบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่จนส่งผลทำให้ดวงชีวิตของคุณมี ความมั่นคงในเรื่องของการเงินขึ้นมาได้ค่ะและเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนโสดชาววันพุธกลางวันวันนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอกับความรักแบบไม่ได้ตั้งตัว หรือได้เจอคนที่คิดว่าไม่คิดจะรักจะชอบ มาปลูกต้นรักและสานความสัมพันธ์กับคุณค่ะส่วนคนโสดชาววันพุธกลางคืนวันนี้ดวงทางความรักของคุณนั้นก็มีเกณฑ์ได้เจอคนรักเข้ามาทำให้รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจได้เช่นกันค่ะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นชาวต่างชาติ คนคนนั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยก็เป็นได้นะคะ ส่วนดวงความรักของคนที่มีคู่ชาววันพุธกลางวันและชาววันพุธกลางคืนนั้น ส่วนใหญ่วันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นปัญหามากนักค่ะ ถ้าตราบใดพวกคุณรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคง และไม่หาเรื่องที่จะทำให้ความสัมพันธ์ร้าวฉาน ดวงความรักของพวกคุณในวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลค่ะ 4. ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัสนั้น ในวันนี้ค่อนข้างมีความโดดเด่นในเรื่องการเจรจาหรือคำพูด ต้องใส่ใจเรื่องของการพูดจาเอาไว้ให้มากๆ เพราะอาจจะส่งผลดี หรือร้ายให้กับชีวิตของคุณก็เป็นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานวันนี้ดวงทางการงานของคุณ ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีค่ะ เพราะนอกจากจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่น่าปวดหัว ในเรื่องของการทำงานเข้ามาแล้ว ในเรื่องของหน้าที่การงานที่คุณทำ คุณอาจจะได้โอกาสที่ดี ในเรื่องของการทำงานหรือได้รับความเมตตาจากทั้งเจ้านายหรือว่าคู่ค้าทำให้การทำงานในวันนี้ของคุณ นอกจากจะราบรื่นแล้วในอนาคตก็อาจจะได้รับโอกาสดีๆที่จะสร้างความก้าวหน้าได้อีกต่างหากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่ต้องพบปะพูดคุยหรือเจอกับคนเยอะอย่างงานด้านการบริการ หรือการติดต่อประสานงานต่างๆ ตัวของคุณนั้นอาจจะมีโอกาสได้พบเจอคนหรือแหล่งรายได้ใหม่ๆ ที่จะสร้างความก้าวหน้าและมั่งคั่งให้กับคุณในอนาคตได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพฤหัส ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นหรือได้โชคลาภอะไรมากมายนัก แต่ขอแค่เพียงตัวของคุณนั้น ควบคุมในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีๆ และไม่ใช้จ่ายเกินตัวจนเกินไป โดยมากแล้วก็ไม่ค่อยจะมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงหรือกังวลมากนักค่ะ และเรื่องของความรัก วันนี้ดวงความรักในกรณีของคนโสด ตัวของคุณอาจจะได้พบเจอความรักแบบไม่ทันตั้งตัว หรือไม่ก็คนคนนั้น อาจจะเป็นคนที่แอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่อย่างเงียบๆก็เป็นได้ค่ะ พยายามสังเกตกันดีๆ เพราะบางทีเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิด ส่วนคนมีคู่วันนี้ดวงทางความรักของคุณค่อนข้างราบรื่น ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนัก และถ้าคุณทั้งคู่พยายามประคองความรักต่อกัน โดยไม่เอาปัญหามาชวนทะเลาะ หรือว่ารื้อเรื่องราวต่างๆที่จบไปแล้วเอามาเป็นอารมณ์ วันนี้ความรักของพวกคุณทั้งคู่ก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงค่ะ 5. ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงชีวิตของคุณโดยรวมวันนี้ค่อนข้างอยู่ในจุดที่ดีค่ะ เพราะอาจจะมีโชคหรือได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ก็บางคนก็อาจจะได้รับสิ่งที่คิดว่าพลาดโอกาสไปแล้ว กลับคืนมาหาตัวของคุณได้อีกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ ยิ่งงานที่มีการแข่งขันสูงหรือมีคู่แข่ง ตัวของคุณนั้นก็อาจจะได้รับข่าวดีกลับมาได้ค่ะ แต่คนที่เกิดวันศุกร์นั้นก็ต้องเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ นอกจากนี้ ถ้าใครที่ประกอบธุรกิจกับเครือญาติหรือคนใกล้ตัวคุณเองก็จะมีเกณฑ์ได้รับโอกาสและโชค ในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าวิตกกังวลมากนัก เพราะนอกจากจะไม่ค่อยมีปัญหาใหญ่ๆเข้ามาซ้ำเติมแล้ว บางคนก็อาจจะได้รับเงินมาจากหลายทิศทาง หรือว่าได้รับเงินจากการทำงานเสริมด้วยอีกต่างหากค่ะ เพียงแต่ว่าคนที่เกิดวันศุกร์เองก็ควรจะมีวินัย และใช้เงินกันให้รอบคอบมากๆกันด้วยนะคะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนโสดชาววันศุกร์วันนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักแบบฟลุกๆหรือไม่ทันตั้งตัวค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นโดยมากสถานการณ์ทางความรักของพวกคุณก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงนัก ถ้าต่างฝ่ายต่างดูแลกัน และใส่ใจกันให้มากพอ ความสัมพันธ์ของพวกคุณในวันนี้ก็ยังคงมีความมั่นคง และยั่งยืนกันอยู่ค่ะ 6. ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไป ในวันนี้ดวงชีวิตของคุณ ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ และเหตุไม่คาดฝันที่จะเกิดกับคุณอย่างไม่ทันตั้งตัว รวมไปถึงบางคนเองก็อาจมีเกณฑ์ที่ต้องไปเกี่ยวพันกับเรื่องคดีความหรือการฟ้องร้องต่างๆได้ ดังนั้นถ้าจะทำอะไรต้องใจเย็นเข้าไว้ และอย่าวู่วามเพราะจะยิ่งทำให้ปัญหาที่คุณมีอยู่ บานปลายใหญ่โตมากยิ่งขึ้น ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้เกณฑ์ทางการงานของคุณ ยังไม่อยู่ในจุดที่โดดเด่นหรือน่าจับตามองเท่าไหร่ เพราะอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณ ยังอยู่ในช่วงของการคิดและพิจารณาสิ่งต่างๆกันอยู่ ดังนั้นพยายามอดทนและตั้งใจในการทำงานเอาไว้ให้มากแล้วเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง โอกาสที่คุณจะได้ก้าวหน้าทางหน้าที่ทางการงานอย่างมั่นคงนั้นก็จะมีอย่างแน่นอนค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณ ถ้าหากคนวันเสาร์คาดหวังในเรื่องของเงินก้อนโตหรือค่าจ้างเก่าๆที่ยังค้างอยู่ คุณอาจจะต้องรอเวลากันไปอีกสักนิดค่ะ เพราะโดยมากสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไม่ค่อยที่จะมีความโดดเด่นเข้ามาหาตัวคุณมากสักเท่าไหร่ ดังนั้นช่วงนี้ต้องพยายามใจเย็นและวางแผนในเรื่องของการเงินเอาไว้ให้รอบคอบ อย่างน้อยก็เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ของคุณนั้นย่ำแย่มากกว่าเดิมค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนโสดชาววันเสาร์ในวันนี้ ถ้าจะรักใครชอบใครโอกาสที่จะสมหวังยังค่อนข้างยากอยู่ค่ะ หรือไม่คุณต้องมีความพยายามและต้องอาศัยเวลาค่อนข้างมากถึงจะทำให้ความตั้งใจนั้นประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ดวงความรักของพวกคุณไม่ค่อยที่จะมีอะไรที่หวือหวามากนัก เหมือนว่าต่างคนต่างเหนื่อยในเรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องภาระหน้าที่ของตัวเอง จนส่งผลทำให้ไม่มีเวลาในการเติมความหวานต่อกัน แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนัก เพราะถ้าตราบใดคุณทั้งคู่ยังใส่ใจซึ่งกันและกัน และหาเวลาเติมความหวานกันบ้าง ความสัมพันธ์ที่เหมือนจืดจางเหล่านี้ก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ 7. ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้ถือได้ว่าเป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันค่ะ เพราะอาจจะได้โอกาสหรือช่องทางดีๆเข้ามาในชีวิตแถมบางคนเองก็จะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ชิด หรือญาติมิตรได้อีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงการงานของคุณ เหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทางและกลับมาดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อเจรจาต่างๆ คุณมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้าง หรือลูกค้าให้การอุปการะ ทำให้งานของคุณมีสิทธิ์สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หรือถ้าใครที่ทำงานเป็นทีม วันนี้นอกจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในทีมจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ตัวของคุณเองนั้นก็ยังได้รับการสนับสนุนจากคนภายในทีมทำให้งานที่ทำร่วมกันผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อีกด้วยค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้โดยมากดวงทางการเงินของคุณ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใหญ่โตเท่าไหร่ ถ้าคุมเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีโอกาสที่จะมีเรื่องรั่วไหลทางการเงินนั้น จะค่อนข้างน้อยมากแถมบางรายก็อาจจะได้โชคหรือโอกาสที่ดีเข้ามา โดยโชคนั้น มีเกณฑ์ที่มาจากคนรักหรือญาติสนิทใกล้ตัวดังนั้นควรผูกความสัมพันธ์กับผู้คนเหล่านี้เอาไว้ให้ดีๆกันด้วยนะคะ และเรื่องของความรัก วันนี้ดวงทางความรักของคนโสดชาววันอาทิตย์ มีเกณฑ์ได้พบคู่หรือไม่ คุณอาจจะได้พบเจอคนรักจากสถานที่ที่คุณชอบไปเป็นประจำก็เป็นได้ค่ะ ส่วนดวงของคนมีคู่นั้น วันนี้เกณฑ์ทางความรักของพวกคุณยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ค่ะ และนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้ง 7 วันประจำวันที่ 2 กันยายน 2563 จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ